Hello everyone สวัสดีครับทุกคน สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในหน่วยที่ ห้าสิบหก นะครับ เราจะทำแบบฝึกหัดสามแบบฝึกหัดแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ เขาให้ complete the sentences นะครับ เติมคำลงในประโยคต่อไปนี้นะครับ use get gets นะครับ ใช้คำว่า get หรือ gets นะครับ เติม s นะครับ and choose from the box ก็คือใช้สองคำนี้นะครับ get gets นะครับ แล้วก็เลือกคำในกล่องนี้มาตอบคำถามนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ตัวเลือกก่อนนะครับ a doctor นี่หมอเรา get อะไรบ้างนะครับ get a lot of rain ใช่ไหมครับ ฝนตกมากนะครับ ฝนตกเยอะ a taxi รถแท็กซี่นะครับ my email ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ the job อ่ะ good อ่า the job งานนะครับ good salary เงินเดือนดีนะครับ แล้วก็ a new laptop อ่าถัดมา a ticket นะครับ ตั๋ว อ่า a new laptop คือเครื่องแล็ปท็อปนะครับ a ticket ตั๋ว some milk นะครับ นม แล้วก็ your boot รองเท้าบูทของคุณนะครับข้อแรกเขาทำให้เราแล้วนะครับ did you get my email Did you get my email คุณได้อีเมลของฉันไหมนะครับ I sent it a week ago นะครับ ฉันส่งไปหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว ถัดมานะครับข้อสองนะครับ where did you where did you dot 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 นะครับ They are very nice นะครับ they แปลว่ามันมีมีมากกว่าหนึ่งนะอ่าซึ่งตรงนี้มันก็จะตรงกับอันที่เป็น เป็นอะไรนะผูพจน์คือ your boot นะครับโทษทีอันนี้ O U R นะรองเท้าบูทนะครับอ่าก็คือ where did you where did you get your boot นะครับ คุณซื้อรองเท้าบูทคุณมาจากไหนนะครับพวกอ่ามันสวยมากนะครับ ข้อสามนะครับ quick เร็วหน่อยนะครับ This man is ill นะครับ ผู้ชายคนนี้ไม่สบายนะครับ We need to อ่าซึ่งเราก็จะ get อะไรบางอย่างนั่นเอง get นะครับ ไม่เติม s แน่นอน ทีนี้ get อะไรอ่าหลังจากผู้ชายป่วยก็คือ get a doctor นะครับ อ่าเรา เราต้องพาไปหาหมอนะครับ get a doctor ข้อสี่นะครับ I don't want to walk home นะครับ ผมไม่ต้องการเเดินกลับบ้านนะครับ let's พวกเรานะจุดๆก็คือไม่ไม่กลับบ้านก็ต้องนั่งแท็กซี่ใช่ไหมครับ ก็คือนั่งรถแท็กซี่นะครับ Let get a taxi ไม่เติม s นะอ่า get a taxi ก็คือนั่งแท็กซี่กันเถอะนะครับ ข้อห้านะครับ Tom has an interview ทอมมีสัมภาษณ์นะครับ tomorrow ในวันพรุ่งนี้นะครับ I hope he ฉันหวังว่าเขานะครับ get อะไรบางอย่าง he gets นะครับ ในที่นี้ต้องเติมอะไรครับ เติม s นะครับ เพราะเพราะเพราะ he หลังอยู่หลัง he เนาะ get ทีนี้คำที่เหมาะสมก็คือ get the job นะครับ ฉันหวังว่าเขาจะได้งานนั้น ข้อหกนะครับ When you go to the shop เมื่อคุณไปร้านนะครับ can you อ่า dot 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 อ่า get อะไรครับ ในนี้เป็น get some milk นะครับ get some milk ก็คืออ่าเมื่อไปร้านเนี่ยช่วยซื้อนมมาหน่อยนะครับ Can you get some milk ข้อเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นมาจากบทสนทนา Are you going to the concert จะไปงานคอนเสิร์ตไหม Yes นะครับ If uh, I can get อะไรครับ get อันนี้ไม่ไม่เติม s นะเพราะอยู่หลัง can get ก็คือ a ticket นะครับ ถ้าผมหาตั๋วได้นะครับ ข้อแปดนะครับ Helen has got a well-paid job นะครับเธอได้ well paid job แล้วยังไงต่อครับ อ่า เธอ เธอได้งานที่ที่จ่ายค่าจ้างดีนะครับ ก็คือ she got นะครับ อ่า she ไม่ got อ่า has got โอเค she gets นะครับ แล้วต้องเติม s ด้วย อ่า สิ่งที่จำมาคือ get a good salary นะครับ คือเธอได้เงินเดือนดี ข้อเก้านะครับ The weather is horrible here uh, in the winter ก็คืออากาศที่นี่นะครับแย่มากในหน้าหนาวนะครับ We นะครับเอ่อมันก็จะเหลืออะไรครับ a lot of rain นะครับ ก็คือ we get นะครับ ไม่มี s เนาะ a lot of rain แล้วข้อสิบนะครับ I'm going to อ่าผมจะจะอะไรบางอย่างนะครับ the one นะครับ the one คืออันที่มีอันอ่า the one I have อันที่ฉันมีนะครับ is too slow ช้ามาก ก็คือ uh, get a new laptop นั่นเองนะครับ ไม่ต้องเติม s ฉันจะซื้อเครื่องแล็ปท็อปใหม่นะครับ เพราะว่าอันที่ฉันมีมันช้านะครับ ครับ อันนี้ก็จบข้อแรกไปนะครับ ถัดมาครับ ห้าสิบหกจุดสองนะฮะให้ complete these sentences นะครับ เติมคำในประโยคต่อไปนี้ uh, use getting plus these words นะครับ ใช้ getting นะครับ แล้วก็ตามด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับความหมายมันก็คือกำลังจะนะตามด้วยพวก adjective นะครับ adjective ที่เรามีก็คือมี dark ใช่ไหมครับมาแปลว่ามืดหรือแปลว่าค่ำนะครับ late นี่แปลว่าดึกแปลว่าช้านะครับ married แต่งงานนะครับ แล้วก็ ready พร้อมนะครับ อันแรกทำให้เราแล้วนะครับ drink your coffee it's getting cold นะครับ มันกำลังจะเย็นนะครับ อันนี้ก็มีมีความหมายว่ากำลังจะนะครับ turn on the light นะครับแปลว่าเปิดไฟนะครับ it's นะครับ มันกำลังจะอะไรครับ dark นั่นเองแปลว่ามืดนะครับ it's getting dark นะครับ ข้อสามนะครับ I'm am นะครับ ฉันจะฉันจุดๆ next week ใช่ไหมครับ อาทิตย์หน้านะครับอ่าอีกฝ่ายตอบว่า really congratulations นะครับ มี S ด้วยนะเพิ่งรู้นะ congratulations มี S อ่าจริงหรือยินดีด้วยนะครับ ก็คือ getting อ่าก็คือ married นั่นเองนะครับ ฉันจะ I'm getting married next week ฉันจะแต่งงานอาทิตย์หน้านะครับ ข้อ สี่ นะครับ Where's Karen อันนี้มาจากบทสนทนา Karen อยู่ไหน She's dot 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 นะครับ to go out อ่าโอเคอ่าถัดมานะครับ She's ก็คือคำว่าอ่าอันนี้คือคำว่า ready นั่นเองนะครับอ่ามีคนถามว่า where's Karen นะครับ Karen อยู่ไหนนะครับอ่าคำตอบคือ she's getting ready นะครับ to go out เธอกำลังเตรียมตัวที่จะออกไปนะครับ get get ready นะครับ ข้อ ห้า นะครับ it's อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ตามด้วย it's time นะครับ to go home นะเป็นเวลาที่ เป็นเวลาที่กลับบ้านแล้วนะครับ ก็คืออ่าดีๆนี้ใช้แล้วนะครับ มันก็เหลือแค่ it's late นะครับเราก็ใส่ it's getting late it's getting late คือมันเอ่อนี่นี่เอ่อนี่ดึกแล้วนะครับ คือกำลังจะค่ำกำลังจะดึกนะครับ it's time to go home นี่เป็นเวลาที่กลับบ้านนะครับอ่าอันนี้ก็เสร็จไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ห้าสิบหกจุดสาม ครับห้าสิบหกจุดสาม ก็ให้ complete the sentences นะครับ เติมคำในประโยคต่อไปนี้นะครับให้ใช้ get gets got แล้วก็คำต่อไปนี้นะครับอ่าเราพิมพ์ตัวเลือก angry นะครับ โกรธ better ดีขึ้นนะครับ hungry ใช้แล้วนะครับ แปลว่าหิวอ่า lost แปลว่าหายนะครับ married แต่งงานนะครับ old แก่ แล้วก็ wet แปลว่าเปียกนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาโจทย์ทำให้เราแล้วนะครับ If you don't eat you get hungry อ่าก็คือถ้าคุณถ้าคุณไม่ไม่กินนะครับคุณจะหิวนะครับ ข้อสองนะครับ Don't go out in the rain นะครับ อ่าอย่าออกไปตากฝนนะครับ you you will นะครับ get อ่า get อะไรครับ get wet นะครับ คุณจะเปียกนะครับ แล้วก็ get ไม่เติม s นะครับ เพราะว่าอยู่หลัง will นะครับ ข้อสามนะครับ my brother dot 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 นะครับ last year นะปีที่แล้วนะครับ his wife ภรรยาของเขา his wife's name ชื่อของภรรยาเขาคือ Sarah อ่าดังนั้นมันก็จะมีเหลืออะไรครับ get married นะครับ แต่ว่ามันเป็นอดีตใช่ไหมครับ เพราะว่าอ่าอันนี้ก็คือมีการพูดถึง last year ก็ต้องใช้ got จาก get ก็เป็น got married นะครับน้องชายฉันแต่งงานปีที่แล้วนะครับ ชื่อภรรยาของเขาคือซาร่า ข้อสี่นะครับ Mark is always เติม s ด้วยอ่า very calm อ่า Mark เป็นคนที่นิ่งเงียบเสมอนะครับ He never เขาไม่เคยนะครับอ่าอันนี้ก็จะมี angry ใช่ไหมครับอ่า get เติม s ด้วย angry นะครับ He never get angry คือเขาไม่เคยโกรธนะครับอ่า calm นี่แปลว่าสงบ สงบนิ่งนะครับ ข้อห้านะครับ We tried to find the hotel อ่าเราพยายามหาโรงแรมนะครับอ่า but we แต่เรานะครับอ่าก็คือ lost นั่นเองนะครับ We try to find hotel การหาโรงแรมขึ้นในอดีตนะครับ นั้น get ก็ต้องเปลี่ยนเป็น got อ่า lost นะครับ got lost ก็คือหลงทางนะครับ ข้อหกนะครับ Everybody wants อ่าเติม s ด้วย อันนี้แปลว่าไปปัจจุบันนะครับ to stay young อ่า want to stay young คือเอ่ออ่อนเยาว์นะครับ ยังคงอ่อนเยาว์อ่า but we all นะครับ มันก็เหลือ old นะครับ ก็คือ gets old นะครับ อันนี้ก็เป็น present simple นะครับ ข้อเท็จจริงเสมอนะครับ คือพวกเราทุกคนล้วนแก่นะครับ ข้อเจ็ดนะครับ yesterday uh, the weather สภาพอากาศ wasn't go uh, wasn't so good ไม่ค่อยดีสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ was so good at first นะครับ สภาพอากาศในตอนแรกไม่ดีเท่าไหร่ but it แต่มันนะครับ during the day นะครับ ระหว่างวันมันก็คือ get คำว่า get นั่นเองนะ get better คือค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าในอดีตก็คือ got better นะครับเดี๋ยวมันดีขึ้นในระหว่างวัน ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you goodbye.